สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวายเจ้า วันนี้แก้มหอมอยู่ตี้อโรคยาศาลาบุญนะเจ้า ตี้สารภีเจียงใหม่ ก็จะมารายงานความคืบหน้าของการก่อสร้างนะเจ้า วันนี้เป๋นวันพฤหัสตี้ 18 <laughs> กุมภาพันธ์นะเจ้า ช่วงนี้บ่ได้ออกทีวีนะเจ้า เพราะว่าก็ยุ่งเรื่องก๋านสร้างนะเจ้า สร้างศาลาพระนะเจ้า ช่วงนี้พอดีแดดออก ก็เดี๋ยวนะเจ้า เดี๋ยวหื้อดูเนาะ ศาลาพระตางนู้น เนี่ยเจ้า ก็ก่ำลังก่อสร้างอยู่นะเจ้า ยังบ่แล้วเสร็จเตื้อ อันนี้ช่างเปิ้นพักอยู่นะเจ้า ต๋อนนี้ค้างศาลาอีกสี่อันนะเจ้า ก่ำลังก่อสร้างอยู่ เนี่ยเจ้า แต่ว่าเสร็จแล้วก็คือว่าส่วนของตี้เนี่ยเจ้า ตี้ศาลาพระแก้วมรกตสามฤดูนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีค้างแถมตรงตี้ว่าเกยเล่าหื้อฟังนะเจ้า ตรงพญานาคตรงนี้นะเจ้า ว่าจะมีก๋านปั้นพญานาค ก่ำลังสอบถามกับทางช่างปั้นอยู่ว่าปั้นได้กี่เมตร ยาวเต้าใด แล้วก็ค่าใช้จ่ายเต้าใด ก็ตรงเนี้ยนะเจ้า ตี้จะมีพญานาคสององค์อยู่หน้าศาลาพระแก้ว พญานาคซ้ายกับขวานะเจ้า อันนี้ก็ก่ำลังทำอยู่ ก็เลยมาฝากบอกบุญบอกกุศลหื้อกับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนตี้ยังอยากจะร่วมสร้างธรรมสถานแห่งนี้นะเจ้า ก็สามารถบูชานะเจ้า พระจากอาจ๋ารย์แม่ หรือว่าเครื่องรางของขลัง ของค้ำของคูณนะเจ้า ตี้อาจ๋ารย์แม่พนาย หรือว่าจะเป๋นสังฆทานบุญนะเจ้า ตี้แก้มหอมจัดไว้หื้อถวายหื้อกับพระสงฆ์ แล้วก็สังฆทานพระท่านก็จะเอาไปหื้อบูชาต่ออีกนะเจ้า สำหรับเครื่องสังฆทาน หรือว่ารังนกสามกษัตริย์นะเจ้า หรือว่ายาอย่างต่างๆ ตี้ทางเมืองไทยเนี่ย ท่านก็จะเอาไปสร้างวัดต่อ ฉะนั้นท่านน่ะได้ทำบุญสังฆทานนี้นะเจ้า ได้ทำบุญหลายต่อมากเลย ทั้งถวายพระนะเจ้า ได้เงินมาสร้างธรรมสถานแห่งนี้ แล้วก็ได้สร้างนะเจ้า ศาลาตี้วัดท่าต้นกวาว แล้วแก้มหอมก็ยังมีโครงการตี้จะสร้างอะหยังนะ ตี้เผาศพอะเจ้า เปิ้นฮ้องเมรุเผาศพ ก็เดี๋ยวอย่างใดจะคอยรายงานความคืบหน้าต่างๆ นะเจ้า มาหื้อกับพ่อแม่พี่น้องในอเมริกา แคนาดา นะเจ้า อย่างใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจ้วยสนับสนุนนะเจ้า เป๋นแรงก๋าย แรงใจ๋ แรงบุญ สนับสนุนโครงการสะพานบุญปี๋ตี้ 5 ของอาจ๋ารย์แม่พนายเนี่ย หื้อสำเร็จนะเจ้า แก้มหอมก็บอกเสมอว่าเป๋นโครงการบุญนะเจ้า ตี้ใหญ่ที่สุดในชีวิตตี้บ่เกยทำมาเลย ในก๋านสร้างธรรมสถาน ณ แห่งนี้เป๋นของสมาชิก Good Idea TV ในอเมริกา แคนาดา 阿拉สกา ฮาวายเจ้า วันนี้ก็ฝากบอกบุญแล้วก็รายงานก๋านก่อสร้างมาเต้าอี้นะเจ้า ขอบใจ๋หลายๆ เจ้า สบายดีเจ้า